ตอนนี้มาดูรถ Dahon กันนะฮะ Dahon ล้อเล็กกันเนาะ นี่นะฮะเป็น Dope Plus นะฮะ PLS Dope Plus นะนี่ Dahon ล้อเล็กๆเนาะ แล้วก็ นี่ Dope Uno นะฮะอันนี้ล้อ14นะ มีล้อ16คันหนึ่งนะคือ Dahon Curve เนี่ยตัวนี้ นะ SL คือ Super Light นะฮะเบาพิเศษนี่ SL นะ Dahon นะฮะ โอ้ยคันนู้นสวยนะเป็นทหารใช่ฮิต Dahon ฮิตนะฮะ โอ้ยอันนี้ สวยมาก นะอ่ะเรามาดูล้อเล็กก่อนอันนี้16นะฮะ อันนี้16อันนี้14นะ14นี่สวยเนาะ นี่ เนาะ แล้วก็ อันนี้จะเป็น Dope Uno เหมือนกัน แต่คนละรุ่นนะคนละปีนะฮะ Dahon นี่อันนี้เป็น Dope Uno เหมือนกันแต่ว่าสีสวยเนาะขาว นี่นะคอปรับระดับได้นะฮะสองท่อน เนาะอันนี้เป็น Dahon KT นะแอดแคท แอดอะไรออด้าแคทนะออด้าแคท เป็นรุ่นที่ นี่น่ารักนะเป็นแมวน่าจะเป็นแมวนะแคทออด้าแคทนี่คันนี้ก็ อันนี้เป็น KT ล้อ14นิ้วนะฮะ นี่ KT นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองคันนู้นนะออด้าแคทคันนู้นน่ารักดีนะ จะยกให้ดู ยกอีกแล้ว สมาชิกบอกมึงจะยกทำไมวะ ผมยกให้ดูว่าจริงๆมันเบาจริงๆนะฮะ บางทีผู้หญิงมาดูเนาะคุณแม่บ้านหรือคุณอะไรเนี่ยอยากได้ของเบาๆวันก่อนมีลูกค้ามาบอก ไม่สนน่ะรุ่นไหนไม่รู้ขอเบาไว้ก่อน นะฮะผมจะยกให้ดูนะสบายๆ นี่นะ เบามากคันนี้น่าจะสัก 7-8 โลเองนะฮะ เขาเบาขนาด เบาเบาอยู่เลย เดี๋ยว เอาสองมือเลย นี่นะ เห็นไหมฮะ มันเบามากเนาะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะยกสองมือเลยแล้วกันเนาะคันนี้คันนู้นหลายหลายรุ่นเนาะคันนี้คันนี้คันนี้ สองคันนี้นะเดี๋ยวผมจะยกสองมือคันดำกับคันขาวเนี่ยนะลองดูนะ สองมือเลยนะฮะก็คือจะยกให้ดูว่าข้างละมือจะขนาดไหน นี่นะฮะ นี่ อย่างเบานี่ฮะเบามาก นี่นะเห็นไหม โอ้ จะเบาอะไรขนาดนั้นนะฮะ เบาแบบเบาชนิดแบบ นี่ เห็นไหม เนาะ หรือว่าเบานะฮะเบามาก นี่เนาะ เราเจอ เนี่ยจะเห็นได้ว่าตอนเจอจักรยานเบาๆนะ ทุกคนบอกโอ้โหแบบ โคตรโคตรน่าใช้เลยอ่ะ คือมันจะดีตรงที่ว่าตอนเบาเนี่ยตอนเราปั่นมันก็สบาย แล้วตอนเราปั่นตอนเราเก็บเข้ารถเก็บเข้าอะไรอ่ะมันก็สบายไม่ปวดหลังนะ อย่างผู้สูงอายุเนี่ยยกขึ้นบางทีนะมาเจ็บหลังเขายกจักรยานก็มีนะอย่างผมอ่ะเคยนะ ตอนนั้นผมเคยอ่ะ จักรยานเฟรมเหล็กอ่ะผมยกขึ้นรถอ่ะหลังแอ่นเลยอ่ะคือวันทริปนั้นไม่ต้องไปเลยนะฮะนอนเจ็บหลังไปเลย เนาะคือคงมีหลายคนเคยนะ บางคนก็ยกจักรยานขึ้นรถบางคนขึ้นรถไฟฟ้าบางคนปั่นปั่นอยู่แล้วยกข้ามสะพานอย่างเงี้ย หลังเดาะเลยนะครับผมเคยยกขึ้นสะพานทีนึงแบบว่าต้องเดินขึ้นสะพานลอยอย่างเงี้ย แล้วเจอหนักๆเข้าไปคันนึงเนี่ย โอ้เรียบร้อยนะฮะ เพราะว่าอย่าลืมนะว่าถ้าเราไปเนี่ยเราต้องมีกระปุกปลูกน้ำมันต้องโบกน้ำหนักเข้าไปแล้วเราต้องมีกระเป๋าบางทีมีกระเป๋าอะไรอีกเนี่ย แต่ถ้าลดเบาไว้ก่อนนะฮะมันก็จะลดน้ำหนักลงได้เนาะ นะฮะ อย่างนี้อันนี้เป็นอันนี้ด้วยนะ ถ้าไปเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมนะเป็นเนี่ยเป็นคล้ายๆกับอย่างนี้ เป็น เนี่ยเป็น ปลดเร็วอย่างเงี้ย นะถ้าเป็นอลูมิเนียมอย่างเงี้ยยังเบาขึ้นไปอีกนะ เบาได้อีกนะเนี่ยเบาได้อีกนะ อย่างเงี้ยนะฮะเป็นอลูมิเนียมเบาๆอย่างเงี้ยเบาได้อีกเลยนะ เนาะสุดยอดเลยนะ นี่นะฮะอันนี้16นิ้วนะฮะ16นิ้วก็ โอ้เบาเหมือนกันนะฮะยกมือเดียวนี่ นะ ถือว่าเบามาก นะฮะ เบาไว้ก่อนก็ได้เปรียบนะฮะเพราะว่า จักรยานเบาๆเนี่ยตอนเราเอาไปใช้ที่ไหนมันก็สบาย เนาะ20นิ้วก็มีนะจริงๆ20นิ้ว เนาะแต่ว่าบางคันก็หนักอยู่นะ ต้องเลือกนะฮะต้องค่อยเลือกเนาะ มีเฟรมแล้วแต่เฟรมนะฮะ นี่เพียบเลยอ่ะ นี่ อ่ะลองดูสิ ไอ้ รูทผมใช้รูทอยู่รูทโอเคไหม ผมใช้รูทอยู่นะครับปกติผม ไปเดินทางไปไหนผมก็ใช้รูทอยู่นะ จะดูว่าปกติผมก็ยกของผมอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมยกให้สมาชิกดูแต่ว่ารูทจริงๆรูทใหญ่อยู่นะ ก็ไม่ได้ นะ น้ำหนักไม่ได้หนักนะ แต่หนักกว่าพวก KT หน่อยนึงนะแต่ว่าผมว่าก็ยังโอเคนะ เนี่ย ยกขึ้นสะพานยกอะไรอย่างเงี้ย ยกเนี่ยนะปกติจะยกอย่างนี้ แล้วนี้พาดบ่าไว้อย่างนี้ แล้วก็ยกอย่างนี้ แล้วก็เดินไปเลยนะฮะ มันจะช่วยหน่อยนะฮะตอนยกจักรยานเนี่ยเราจะเอาตรงนี้พาดบ่าไว้ตรงนี้ พาดหลักการพาดบ่าแล้วก็ยกนี้นะแล้วก็เดินนะขึ้นสะพานลอยขึ้นไป ก็จะ ช่วย คือช่วยถ่ายเทน้ำหนักได้นะ เอาหลักอานมาช่วยตรงบ่า นะฮะแทนที่เราจะใช้หลังแล้วก็ยกอย่างเดียวนะ ผมทำมาบ่อยนะฮะพวกอย่างเงี้ยใช้หลักอานพาดที่บ่าเนาะ นี่นะฮะ จักรยานพับก็สะดวกนะ ยิ่งพวกล้อเล็กๆเนี่ยพวกเรโนนี่ก็เบานะ ไม่ใช่ไม่เบานะเนี่ยเรโนเนี่ย นะนี่ เป็นรถของฝรั่งเศสนะเรโนก็ถือว่าเบา เบาผมแต่อย่างเงี้ยอย่างนี้หนักหน่อย อันนี้เป็นเฟรมเหล็กผมเคยใช้ อันนี้หนัก ประมาณ เท่ากับ KT 2 คันน่ะ คือเฟรมเนี่ยเขาหนักเพราะว่าเขาเป็นเหล็ก เขาเป็นข้อพับอย่างนี้มันต้องใช้ความแข็งแรงนั้นตรงเนี้ยข้อ X เนี่ยส่วนใหญ่จะหนักนะหนักอยู่ ที่ผมเคยนั่นแหละที่ยกแล้วก็ไปเที่ยวนะแต่ว่ามันก็ราคามันก็ จะไม่แรงเนาะราคาไม่แรงมาก ก็จะประหยัดตังค์ไปหน่อยนะฮะความเบาต้องใช้เงินซื้อนะ เนาะ ใครอยากได้เบาก็ต้องใช้เงินซื้อนิดนึงนะฮะ นี่ พวกนี้มีที่หิ้วเลยนะนี่เอาทั้งเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้ มายกจักรยานให้ดูอย่างเดียวเลยนะ เอาทั้งเนี่ยเขาจะมีดีที่ว่าเขามีที่จับ ตรงนี้ เขามีที่จับตรงนี้ นะเบานะเนี่ย มีที่จับเลย สบายๆนะ เนี่ยนะฮะ ก็คือมีที่จับให้สบายๆเลย เนาะ ก็คือว่า เนี่ยเราก็ยกได้เลยนะฮะ มีที่จับให้แต่ว่ามันพับไม่ได้นะมันพับได้เฉพาะหัวกับหางตรงหลักอานเนาะแต่มันพับกลางไม่ได้มันก็จะใหญ่หน่อยเนาะตอนเก็บ อย่างเรโนพวกเนี้ย พวกนี้ก็จะเบาหน่อยนะฮะเนี่ยอันตราย7หมายถึงว่า7โล ก็เท่ากับ KT อ่ะใกล้เคียงนะฮะ KT ประมาณ7โลเมื่อกี้ที่ผมยกนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ผมมาเน้นรถเบาเนาะรถเบาใครสนใจเนาะก็คือติดต่อได้เลยนะที่ K Bike 168เนี่ยเบอร์โทรอยู่นู้นเนาะ เห็นไหมฮะเบอร์โทรอยู่ตรงนู้นนะ ถ้าใครสนใจ นะแล้วก็ มาติดต่อ ผมจะปักเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ เนาะ นี่มีหลายคันนะนู่น120ก็มีอีกเยอะนะแต่คลิปนี้ผมเน้นรถเบาๆไว้ก่อนนะเรโนคันนี้ก็16นิ้วเนาะ สองคันนี้16นิ้ว นี่ TX นะฮะ โอ้เยอะนะ โอ้หลายคันนะใครอยากได้คันไหนก็แคปแจ้งไปเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตดูใหม่เนาะ